เอาละครับที่ทะเลสาบนะครับ วันนี้
วันนี้อะไรครับ
วันนี้เป็นวันต้อนรับปีใหม่นะครับ วันรวมญาติวันนี้มาลอยแพที่ทะเลสาบนะครับ
มีคนตั้งเยอะตั้งแยะครับที่มาเที่ยวทะเลสาบครับ ดูสิครับคนเยอะไหมครับ
เยอะไหม
ดูก่อนครับ
เอาเงินไปนะเนี่ยรานูคลัก
เยอะมากครับ ไม่เป็นไรใหญ่จะถ่ายคลิปวิดีโอ
เอาดูคนดูโฆษกหน่อยไหนล่ะโฆษกหน้าตาเป็นยังไง เอาละครับมีเรือลากไปกลางแล้วนะครับ
เรากำลังนั่งรอส้มตำ
เออ
เอาไม่รู้เรือมาส่งส้มตำจมหรือเปล่าวันนี้ เรือ
ตอนนี้ก็ลงน้ำไปแล้วนะครับ ลงน้ำไปแล้วหนาว
ตั้งสองนิ้วแอปแล้ว
เออ
ลืม
โอ้ยจอรู้เนาะ
เอาละครับเอาวันนี้นายสิบเราก็มาเหมือนกันนะครับ
เรารับโบสีโอ
เอาละครับ เจ้าของเรือก็กำลังทอดสมอ เจ้าของแพกำลังทอดสมอแล้วนะครับ ทอดสมอนะครับ ไม่ใช่ทอดแห
เอ้ยลงเลยลง
โอ้
โจ้เรา
ไม่เออที่ตัดนางเบอร์กลาง